ในตอนนี้นะคะมีกุ๊กกูมีผีมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่รอบๆตัวคุณหรือไม่เนาะก่อนอื่นมาตรวจเช็คพลังงานคุณก่อนนะถ้าพลังงานตรงไปต่อนะแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงแนะนำให้ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปคำทำนายนี้อาจจะไม่ใช่คำทำนายที่ส่งถึงคุณนั่นเองนะคะใบแรกค่ะอุ้ย คุณเป็นคนมีเซนส์นะนี่ มีจิตสัมผัสลางสังหรณ์ เป็นคนที่ ไม่เหมือนคนอื่น นะคะตอนที่คุณแม่คุณตั้งครรภ์นะท่านเคยฝันถึง แก้วแหวนเงินทองไหม ฝันถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆไหมแต่มันมีความเป็นสิริมงคลนะคุณไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีนะ เพราะรู้สึกถึงปานอะ รู้สึกถึงปานอะปานที่คุณมีมาตั้งแต่เกิดอะเนี่ย นะคะปานรูปร่างแปลกๆประหลาดๆอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น เป็น คนที่ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง support สนับสนุน นะคะ ใบต่อไปค่ะ เคยผ่านความเป็นความตายมาก่อน เคยผ่านความเป็นความตายมาก่อน แป๊บนะ มันเหมือนกับว่าหรือบางท่านบางคนนะ อาจจะ ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้เช่นหมอพยาบาลอะไรพวกเนี้ย นะคะเกี่ยวกับความเป็นความตายอะเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความเป็นความตายนะคุณ นะคะใบต่อไปค่ะ สองเหรียญ เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ตระหนี่เรื่องของเงินอะใจใหญ่ใจนักเลงมากเลยนะ ชอบทำบุญ สายเปย์ ไม่งก นะคะไม่ขี้งก อาจจะมีปัญหาเรื่องของสายตาหรือ สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงหรือเคยผ่าตัดเกี่ยวกับตามาก่อนเกี่ยวกับดวงตามาก่อน นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ต่อมทอนซิลหรือช่วงคอ ปวดหัวความดันอะไรแบบเนี้ยถ้าพลังงานตรงไปต่อนะแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงนะคะแนะนำให้ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปนะคำทำนายนี้อาจจะไม่ใช่คำทำนายที่ส่งถึงคุณนั่นเองมาดูกันนะคะว่าในตอนนี้ในช่วงนี้นะคะมีดวงจิตดวงวิญญาณนะอยู่รอบๆตัวคุณใกล้ๆตัวคุณหรือไม่นะคะมาทุกท่านทุกคน ใบแรกค่ะ บางคนนะ คือเดี๋ยว <laughs> คุณทำงานอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย ฮะทำงานอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าหรือที่ทำงานของคุณเป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่า <laughs> อยู่ใกล้ป่าช้าปะหรือเป็นโบราณสถานอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือบ้านคุณเนี่ยอยู่โซนที่แบบเป็นทางผีผ่านหรือเปล่า นะคะเนี่ย คือแบบ เดี๋ยวนะ บางคนนะ ถ้าคุณ เปิดคลิปนี้ตอนที่คุณกำลังทำงานแล้วอยู่แบบนอกบ้านคุณ นะคะ ตอนที่คุณดูคลิปอาจจะมีกุ๊กกูอยู่รอบตัวคุณก็เป็นได้จริงๆนะคะเพราะรู้สึกว่า บางคนน่ะมีผีอยู่ที่ทำงานน่ะมีกุ๊กกูกุ๊กกูอยู่ที่ทำงานน่ะ บางท่านสงสัยมากเลยว่า คุณทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่า สงสัยอะทำไมแบบกลิ่นโรงพยาบาลมันแรงขนาดนั้น นะคะ กลิ่นเหมือนห้องดับจิตประมาณนั้น นะคะเนี่ย คุณ บางคนเป็นสัปเหร่อเหรอ เป็นสัปเหร่อเหรอ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวนะฟ้ารู้สึกคุกกุ่นแถวๆที่ทำงานคุณ นะคะ คุกกุ่นแถวที่ทำงาน นะที่ทำงานหรือ ทางผ่านประมาณนั้นคุกกุ่นแถวๆนั้นทีนี้มาดูในบ้านของคุณนะ บางคนแบบในบ้านหรือเปล่าในบ้านหรือเปล่าคะอาจารย์ <laughs> มาดูในบ้านของคุณกันนะคะ นะไม่มีจ้ะ ในบ้านของคุณไม่มีจ้ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โห The Star ขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในบ้านไม่มีคุณในบ้านไม่มีแต่รอบๆบ้านอาจจะมีแต่ในบ้านน่ะไม่มีค่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากคุณ นะคะคือไม่มีในบ้านไม่มี นะคะ อ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ในบ้านไม่มี แต่ที่บ้านคุณนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะโคตรศักดิ์สิทธิ์เลยอะที่บ้านอะบางบ้านบางหลังอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอ๋อร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ย นะคะ คือศักดิ์สิทธิ์โคตรๆอะวางใจได้ที่บ้านไม่มีค่ะ The Star ขึ้น The Star ขึ้นคือจบเลยเคลียร์ใสปิ้งปิ้งปิ้งเลยคุณโอเคนะนะคะแต่น่าจะอยู่แถวๆที่ทำงานหรือจุดที่แบบ คุณผ่านประจำอะ หรืออาจจะเป็นโซนรอบๆบ้านของคุณนะประมาณนั้นนะคะที่จะมีกุ๊กกูกุ๊กกูอยู่อะไรแบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะวางใจได้นะวางใจได้ที่บ้านคุณปลอดภัยโอเคนะคะถ้าชอบนะอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะกดหัวใจนะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้ะ